Never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับเราอยู่ที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมาในงานซีเกมนั่นเองนะครับซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ฮานอยประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับเดินทางมาต่างประเทศนะครับในการเดินทางมาต่างประเทศนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับไทยรันรวมถึงเวียดเจ็ตแอร์ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการเดินทางมาที่นี่นั่นเองนะครับในทริปนะฮะเรียกว่าทริปดีกว่านะทริปเวียดนามนะครับก็มีหลากหลายคลิปนะให้ทุกคนได้ดูนะครับคลิปเก่าๆใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถไปดูกันได้ย้อนกลับไปดูได้นะครับหรือเข้าไปในช่องในก้าวแล้วก็กดวิดีโอนั่นเองนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ในวันนี้นะครับก็มาถึงเวียดนามแล้วนะครับเขาบอกว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะครับแล้วก็จะพาไปตามร้านกาแฟกันนะครับหลายๆร้านหลากหลายร้านเลยนะครับพาไปชิมรสชาติของกาแฟเช่นมีลาเต้มีอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรแต่ละร้านนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้กี่ร้านนะครับก็จะพาไปเก็บทุกๆร้านนะที่สามารถไปได้ที่ว่างไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านแรกกันเลยนะครับว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับไปกันเลย
I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
ครับโอเคครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้าน Secret Garden Coffee นั่นเองนะครับอ่านี่นะครับบรรยากาศร้านนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาชิมกาแฟกันแต่ก่อนชิมกาแฟนี่มาดูนี่นะครับเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะตั้งแต่อ่าอันนี้ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดปากเช็ดชู่ของเรานั่นเองนะครับคือสวยงาม นะครับแล้วก็วันนี้นะครับสั่งอันนี้มานะครับนี่ ไอซ์ลาเต้นั่นเองนะครับน่าเหมือนกันเนาะก็จะแบ่งเป็นชั้นนะครับข้างบนกาแฟแล้วก็ข้างล่างเป็นนมนะครับเดี๋ยวเรามาชิม ไล่แต่ข้างบนลงไปก่อน อืมกาแฟคั่วเข้มนะครับใช้ได้เลยอ่ะ นมใช้ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคนเนาะ ให้เข้ากันนะครับ หกเลย อ่ะนะครับ มาชิมกันอีกครั้งนะหลังจากที่เราคนเรียบร้อยแล้ว อืม อืมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กาแฟร้านนี้นะครับ ก็ ใครอยากมาลองกินก็มา มาลองกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดให้เนาะนะครับ ในทุกๆร้านเลยที่เราไปกินกันนะครับ นี่บอกคือเราจะมารีวิวร้านกาแฟกันนะครับไปหลายๆที่นะครับ ก็ขอบคุณไทย เวียดเจ็ตแอร์ด้วยนะครับ รวมถึงไทยรันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อนะครับ
As you
ครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟนะครับ ชื่อควรคาเฟ่นั่นเอง นะครับ C Q U E N นั่นเองนะครับเออนะครับอยู่ที่เวียดนามนะครับ วันนี้เรามาทำ challenge กันก็คือว่าเราจะไปร้านกาแฟนะครับ แต่ละร้านเนี่ยนะครับเราก็มาชิมรสชาติเป็นอย่างไรครับตอนนี้ก็ได้สั่งตอนนี้นะครับลาเต้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มีชั้นๆด้วยนะครับข้างล่างก็จะเป็นนมแล้วก็กาแฟเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนชิมแบบไม่ต้องคนก่อนเนาะ อืมกาแฟด้านบนขมดีนะครับ ใช้ได้ อืม นมหวานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคนกัน โอเคนะครับพอคนแล้วเป็นแบบนี้ อืม รสชาติใช้ได้เลยครับ นุ่ม ละมุนนะครับ กาแฟถือว่ากาแฟใช้ได้นะ กาแฟดีอยู่นะ รสอืมรสชาติกาแฟดีนะครับ ดีกว่าบางร้านที่ที่ไทยด้วยนะครับ เออใช้ได้ อืม ถือว่าอร่อยนะครับ ก็ใครอยากมากินก็มากินร้านได้นะครับ เดี๋ยว ทิ้งพิกัดให้นะครับ ในด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ วันนี้อย่างที่บอกคือเราทำ challenge กาแฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย
Going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can
ตอนนี้ นะครับเราอยู่ที่ร้าน เม คาเฟ่นั่นเองนะเออเมคอฟฟี่นะครับ เรามาชิมกาแฟกันนะครับนี่อันนี้เป็นคาปูชิโน่นี่นะครับ อันนี้เขาแยกเป็นชั้นๆนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นมะพร้าวหรือเปล่า
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้อันนี้เขาแนะนำมาใช่ไหม อ่า
กาแฟนมเขาบอก
กาแฟกาแฟนมนะครับ นี่เราลองชิมเนี่ย
มีมีม้วนหลอดด้วยอ่ะ คือชั้นบนจะเป็นกาแฟครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นนมผสมน้ำมะพร้าวเดี๋ยวลองลองคนก่อนครับ
ใช้ได้พอใช้ได้
บัวคุณแม่แต่ มีค่า ใช้ได้ครับ อ่าบัว อร่อยเลยครับ
มาชิมคาปูกันนะครับ
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยกว่าเมื่อวานอีก
กลิ่นหอมอยู่นะครับ กาแฟใช้ได้แต่ทำไมเขาไม่มีอะไรให้คน
ไม่ได้
แต่ข้อเสียคือว่านี่มันไม่มีช้อนให้คนนะครับ คนก่อน คนปุ๊บกลายเป็นลาเต้ทันที โอเคนะครับมาชิมกัน รสชาติมันเหมือนมีแค่นมนมกับกาแฟแค่นี้ไม่มีความหวานแม้แต่นิดนึง <laughs> โอเคนะแต่ถ้ากินก็ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันนะครับว่าเราจะไป ร้านกาแฟร้านไหนกันนะครับ
I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
ครับโอเคครับตอนนี้นะครับมาอยู่ร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะครับชื่อร้านว่าลาลัมคอฟฟี่นั่นเองสั่งอันนี้มานะครับเป็นตัว คาปูชิโน่นั่นเองนะครับร้านนี้มีฟองนะครับ <laughs> ร้านก่อนไม่มีฟองแล้วก็ข้างบนนะครับนี่ข้างบนมันมีเม็ดกาแฟอยู่ด้วยอ่าเนี่ยนะครับมันมี เม็ดกาแฟอยู่ข้างบนนะครับโอเคนะครับเรามาชิมกันนะครับ จะไล่ตั้งแต่ข้างบนลงไป หลอดเป็นกระดาษโอเคครับฟองดูแลนมนมโรงเรียน <laughs> รสชาตินมโรงเรียน กาแฟก็พอได้ครับพอได้มันเป็นประมาณสามชั้นนะครับข้างบนกาแฟกลางเป็นน่าจะนมข้น นะครับแล้วก็ <laughs> ข้างล่างเป็นนมสดนะครับ โอเคคนนะครับ สรุปแล้วว่า จืด <laughs> จืดมากนะครับแล้วก็เม็ดกาแฟมันมันไม่เข้มเลยไม่เข้มนะครับแล้วก็ ฟองนมก็น่าน่าจะเป็นนมถ้าในไทยเราก็น่าจะนมโรงเรียนนะครับรสชาติเป็นเป็นนมโรงเรียนเลยโอเคนะใครจะมาลองก็สามารถมาลองได้
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ครับก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านกาแฟนั่นเองนะครับก็ใครที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวเนาะนะครับมาเวียดนามเนี่ยมันก็ มาไม่ยากนะครับก็นึกๆแบบเบื่อๆก็สามารถบินเข้ามาได้นะครับเออบินมาได้ก็ผ่านตมผ่านอะไรต่างๆนะครับที่นี่มี Grab ด้วยเนาะเออก็เรียกมาจากสนามบินหรือจะไปมาไหนมาไหนหรือสั่งของต่างๆก็สามารถสั่งได้นะครับถ้าจะบินนะครับไปต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะครับแนะนำเลยนะครับไทยเวียดเจ็ตนั่นเองนะครับก็บิน นะครับ กับไทยเวียดเจ็ตเนี่ยนะครับก็สบายเนาะนะครับแล้วก็มี flight ต่างๆ ให้เราเลือกบินได้นะครับ ก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์นั่นเองเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับขอบคุณไทยรันด้วยนะครับเป็นเพจเกี่ยวกับการวิ่งนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งก็สามารถเข้าไปดูติดตามกันได้นะครับโอเคนะครับยังไงใครอยากตามมาเที่ยวเวียดนามนะครับตามมาได้นะครับ เดินทางมาได้เลยนะครับเออเราก็จะไม่ได้เจอกันที่นี่ <laughs> เราเจอกันที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.